สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีประชาธิปไตยนะคะวันนี้เรามาพบกันหลังจากวันที่เราได้ทราบคำตัดสินนะคะของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกันไปแล้วกรณีการยึดทรัพย์ของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรค่ะซึ่งถึงแม้จะไม่ได้ทั้งหมด 76,000 ล้านนะคะแต่ก็ยึดเป็นส่วนใหญ่ประมาณ 46,000 ล้านบาทค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้คงจะต้องมาวิเคราะห์กันต่อนะคะว่าจากคำพิพากษาดังกล่าวนั้นจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างทั้งในด้านการเมืองและสังคมรวมถึงจะมีผลกระทบอย่างไรต่อกระบวนการยุติธรรมไทยในสายตาชาวโลกด้วยวันนี้ดิฉันได้เชิญวิทยากรมาสองท่านด้วยกันนะคะที่จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องนี้ค่ะท่านแรกก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นเรียกว่าวิทยากรประจำในช่วงของเกาะกระแสรัฐธรรมนูญไทยค่ะอาจารย์คณินบุญสุวรรณค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะเรียกว่าเป็นนักวิชาการที่เป็นขวัญใจนะคะของพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยจากคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รองศาสตราจารย์soodsanguan สุธีสรหรือว่าอาจารย์ตุ้มนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะทั้งสองท่าน
สวัสดีครับคุณ Suparath ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ตุ้มยังสดใสเหมือนเดิมเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากจะเรียนถามอาจารย์ตุ้มก่อนเลยว่าผลการตัดสินของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองออกมาในลักษณะนี้นะคะที่เราทราบกันไปว่ายึด
ค่ะ
46,000 ล้านบาทที่เหลือก็
ค่ะ
คืนก็มีนักวิชาการที่เราได้เห็นออกสื่อกระแสหลักเขาบอกว่าก็เป็นธรรมแล้วเพราะว่ายึดเฉพาะในส่วนที่ตอนที่ท่านเป็นนายกแล้วก็ร่ำรวยขึ้นมา
ค่ะค่ะ ค่ะ
ที่หามาได้ก่อนหน้านี้ก็คืนไปอาจารย์ตุ้มมองยังไงคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับอาจารย์ตุ้มนะคะก็จริงๆแล้วไม่ได้ ผิดนะคะที่คาดเดาไว้นะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับท่านนายกทักษิณนะคะ แต่ว่าฟังดูเผินๆนะคะดูเหมือนว่าคำตัดสินนี้มีเหตุผลแล้วฟังขึ้นนะคะเพราะว่าอุตส่าห์ฟังเป็นเวลาสักประมาณ7 ชั่วโมงกว่านะคะ
7 ชั่วโมงค่ะ
แต่ว่านะคะเรามาฟังให้ดีนะคะคือต้องคิดให้ละเอียดนิดนึงจะเห็นได้ว่ามีการคืนเงิน 30,000 กว่าใช่ไหมคะแล้ว ก็มีพูดว่าที่ถูกกล่าวหานะคะว่าท่านได้ใช้หน้าที่ตอนเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ ทำอะไรที่แบบเหมือนจะทุจริตอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ยึดของท่านถึง 46,000 เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าสรุปไปว่าศาลพิพากษาแล้วว่าท่านผิดนะคะตรงนี้แหละค่ะด้วยความเคารพศาลนะคะอาจารย์ตุ้มเนี่ยรับไม่ได้นะคะ ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับท่านนะคะเพราะว่าคิดว่าท่านนายกทักษิณไม่ได้ผิดตรงไหนนะคะทำไมถึงเรียกว่าทำไมถึงบอกว่าผิดนะคะแล้วก็ไม่เข้าใจว่านักวิชาการที่เรียนนิติศาสตร์มาไปอ้างหลักเหตุผลกฎหมายอะไรนะคะถึงได้บอกว่าท่านผิดตามคำพิพากษาศาลนะคะขออนุญาตยาวนิดนึงนะคะว่าตั้งแต่ประเด็นที่ว่าการให้ของท่านเนี่ยนะคะที่ท่านให้ลูกท่านไปโอนให้ลูกเนี่ยก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งทางการเมืองนะคะซึ่งกฎหมายบัญญัติให้ทำแบบนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และอาจารย์ตุ้มแน่ใจว่านักการเมืองทุกคนก็ทำแบบนั้นด้วยไม่ใช่เฉพาะท่านนายกทักษิณนะคะแต่ว่าท่านถูกมองว่าท่านผิดอยู่คนเดียวเนี่ยนะคะอยากถามว่าคุณบรรหารให้หรือเปล่าโอนไหมนะคะ หรือว่าคุณอภิสิทธิ์เองเนี่ยนะคะโอนไหมนะคะถ้าเต็งมีหุ้นอยู่โอนหรือเปล่านะคะแล้วใครต่อใครอีกหลายคนนะคะคุณเนวินอะไรก็ดีหรือว่าคุณชัยชิดชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนเนี่ยนะคะทำอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ทำไมท่านนายกทำแล้ว
ค่ะ
ผิดนะคะ แล้วก็ที่ให้ไปนะคะการโอนนี้ก็มีกฎหมายรองรับด้วยไม่ใช่ว่าไม่มีกฎหมายรองรับเพราะฉะนั้นการโอนที่มีกฎหมายรองรับย่อมถือว่าเป็นนิติกรรมที่ถูกต้องนะคะแต่ว่าศาลก็มาบอกว่ามีนิติกรรมอำพรางนะคะก็ไม่ทราบค่ะ ตรงนี้เนี่ยนะคะอยากถาม ถ้าเราเป็นเจ้าของสมบัตินะคะเราจะต้องแบบกฎหมายบอกว่าเราจะต้องไม่มีสมบัติตรงนี้เพราะว่าเราจะมาเข้าตำแหน่งนี้ไม่สามารถมีได้นะคะ เราจะไปโอนให้กับวัดไหมคะ เราจะไปโอนให้กับ ใครต่อใครที่เราไม่รู้จักไหมคะหรือว่าเพราะท่านนายกไม่ได้โอนให้กับนายอภิสิทธิ์หรือเทพเทือกนะคะซึ่งตรงนั้นถ้าโอนไปแล้วคงจะไม่ผิดหรือเปล่านะคะอันนี้จันตุ้มสงสัยมากๆเลย ก็เลยไม่เข้าใจแล้วก็ส่วนตัวนะคะด้วยความเคารพศาลอย่างที่บอกแล้วนะคะว่า ก็ไม่ได้เห็นด้วยแล้วก็ไม่ยอมรับนะคะต่อคำพิพากษานี้เพราะท่านนายกทักษิณไม่ได้ผิดนะคะท่านไม่ได้ผิดเลยท่านทำทุกอย่างถูกต้องตามคำรองคลองธรรมโดยเฉพาะถูกกฎหมายเพราะว่าการซื้อขายหุ้นของท่านอะไรก็ตามเนี่ยนะคะซึ่งก็ไม่ได้มีว่าหุ้นท่านขึ้นอยู่หุ้นเดียวจริงๆจะต้องเทียบเคียงกับ DTAC เขาสิหรือ True ใช่ไหมคะว่าเขามีการขึ้นไหมแล้วท่านก็ไม่ได้ขึ้นมาแบบกระฉูดมาคนเดียวไม่ว่าจะเป็นปตท.นะคะหรือแบงก์กรุงเทพอะไรก็ตามนะคะกสิกรอะไรก็ขึ้นหมดเบียร์ช้างอะไรขึ้นหมดทุกคน
ค่ะ
แล้วทำไมคนเหล่านั้นนี่ร่ำรวยโดยผิดปกติหรือเปล่าล่ะ ถ้าจะมองว่าเฉพาะท่านนายกทักษิณนะคะร่ำรวยโดยผิดปกติแล้วคนอื่นล่ะคะทำไมไม่เอามาดูบ้าง
ค่ะ
หรือเป็นเพราะว่าท่านนายกเนี่ยนะคะกระโดดเข้ามาเล่นการเมืองใช่ไหมท่านเป็นนักธุรกิจที่ตัดสินใจว่าอยากจะทำประโยชน์รับใช้แผ่นดินทำเพื่อแผ่นดินเนี่ยนะคะตอบแทนคุณแผ่นดินเนี่ยแล้วท่านผิดเหรอคะเพราะท่านมีความสามารถที่ท่านผิดใช่ไหมคะ แต่ว่าคนอื่นเนี่ยนะคะที่แบบก็ยังมีการซุกอะไรกันอยู่นะคะแล้วก็บอกไม่ผิดนะคะอันนี้จันตุ้งก็เลยแบบ
ค่ะ
ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อาจารย์ตุ้มก็เรียกว่าไม่เห็นด้วยใน2ประเด็นตั้งแต่ประเด็นที่มีการโอนขายหุ้นไปอันนั้นอาจารย์ตุ้มมองที่เจตนาของท่านที่ว่ามีการโอนขายให้กับคนในครอบครัวอันนั้นก็เป็นสิ่งที่
ค่ะ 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 ทำได้ค่ะกฎหมายรองรับค่ะ
ทำได้นะคะดูเจตนาไม่ได้มีการปกปิดซ่อนเร้นอะไรอีกประเด็นหนึ่งก็คืออาจารย์ตุ้มมองว่าไม่ได้เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัท
ค่ะค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่านะคะการทำ หุ้นเรื่องหุ้นของท่านเนี่ยมันจะมีพรบรับรองนะคะมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการขายหุ้นอะไรต่างๆมันจะมีกฎหมายรับรองด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็ทำกันท่านไม่ได้ขายตลาดมืดนะคะท่านไม่ได้ใช้ตลาดมืดเลยท่านก็ทำโปร่งใสแล้วก็ถูกต้องทุกคนเห็นหมดนะคะว่าท่านทำอะไร นะคะแต่ว่าเนี่ยเกิดอะไรขึ้นและประเด็นที่สองที่แบบยอมรับในเรื่องการตัดสินนี้ไม่ได้นะคะคือประเด็นเรื่องของที่มาของคตส.อาจารย์ตุ้มพูดเสมอนะคะถึง เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีต้นไม้พิษนะคะต้นไม้พิษเนี่ยคตส.เกิดจากอะไรเกิดจากคมช.ซึ่งเป็นคนที่ขโมยอำนาจท่านนายกทักษิณตอนที่ท่านไปทำอะไรคะทำประโยชน์ให้ประเทศชาติท่านไปจะกล่าวสุนทรพจน์ที่ UN นะคะที่นิวยอร์กเนี่ยปรากฏท่านยังไม่ได้กล่าวเลยนะคะ ก็มีคนไปขโมยอำนาจของท่านนะคะ แล้วก็ไม่เท่านั้นนะคะก็ตั้งนู่นตั้งนี่ตั้งกรรมการองค์กรอิสระขึ้นมาแล้วก็มีกฎหมายขึ้นมาเพื่อจะมาไล่ล่าท่านแล้วก็จัดการท่านกำจัดท่านแล้วทำให้สังคมโลกเห็นว่าท่านเป็นคนเลวเนี่ยนะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยอาจารย์ตุ้มก็เลยแบบยิ่งไม่ คือกระบวนการตั้งแต่ต้นมันไม่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
ในเมื่อมันไม่ถูกต้องเนี่ยตามหลักที่เรียนมานะคะเพราะเรียนกระบวนการยุติธรรมมาเนี่ยนะคะมันผิดตั้งแต่ต้น
อืม
ถ้าคตสนะคะเป็นคนที่เป็นอริต่อท่านเนี่ยนะคะไม่มีความเป็นกลางเนี่ยไม่สามารถจะมานั่งตรงนี้แล้วหาข้อมูลได้คตสมีหน้าที่เหมือนพนักงานสอบสวนนะคะ
ค่ะ
ทำทุกอย่างก็แบบพยายามที่จะหาหลักฐานมากล่าวหาท่านใช่ไหมคะ ถ้าคนตรงนี้เนี่ยเป็นคนที่เป็นกลางยังพอทนได้แต่ขณะนี้มันไม่ใช่ไงคะ แล้วก็พูดถึงว่าศาลก็ได้บอกว่าการขึ้นเวทีของอาจารย์ทั้งอาจารย์แก้วสรรแล้วก็อาจารย์บรรเจิดอะไรต่างๆนี่ทำได้นะคะ อาจารย์ตุ้มถามหน่อยเถอะค่ะว่าในข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะอาจารย์บรรเจิดก็มาเสนอม.7 ไงมาตรา 7 ใช่ไหมคะก็เป็นการไล่นายกทักษิณออก แล้วก็สำหรับอาจารย์แก้วสรรนี่ยิ่งหนักเลยค่ะอาจารย์แก้วสรรประกาศไปทุกที่เลยนะคะว่านะคะ ไม่ว่าเกิดมากี่ชาติก็ตามจะต้องทำลายล้างระบอบทักษิณไปให้หมดแปลว่าอะไรคะตรงนี้ว่ามีความอคติความเกลียดส่วนตัวอย่างมากนะคะนอกจากนี้นะคะคุณกล้านรงค์เองก็ดีไปแสดงละครค่ะเพราะอาจารย์ตุ้มไปดูนะคะที่หอประชุมใหญ่นะคะแสดงเป็นศาลจำลองเกี่ยวกับเรื่องการซุกหุ้นแล้วก็พูดออกมาเลยค่ะว่าต้องกำจัดระบอบทักษิณออกไปนะคะแสดงให้เห็นชัดเจนว่านะคะนี่เป็นตัวอย่างบางคนนะคะแต่จริงๆแล้วมีเกือบทุกคนแต่ไม่พูดทั้งหมดนะคะแสดงเห็นเลยว่าคนที่อยู่ในคตสเนี่ยมีความไม่เป็นกลางมีความเกลียดส่วนตัวอย่างยิ่งแล้วเอาคนแบบนี้นะคะมาทำงานได้ยังไงติ๊ต่างนะคะท่านนายกบอกว่าติ๊ต่างอาจารย์ตุ้มติ๊ต่างมันนะคะติ๊ต่างล่ะว่ากลาโหมมาแต่งตั้งนะคะกรรมการให้มาตรวจสอบการหนีทหารของนายอภิสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแต่งตั้งคุณวีระเป็นประธานนะคะให้คุณณัฐวุฒิเป็นกรรมการแล้วก็ให้คุณจตุพรเป็นกรรมการอันนี้ได้ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะมองว่าไม่มีความเป็นกลางแต่ว่าเขาก็จะทำแบบถูกต้องอ่ะ
ค่ะ
เขาพูดไปเขาก็พูดถึงหลักการใช่ไหมคะเขาทำได้สิใช่ไหม
อืม